โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหโคตรไวว่ะโคตรดีอ่ะ
โอ้ยไอ้นี่มีการ์ดประมูลนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ย ชิบหายละ
อุ้ยไอ้เจมบอกว่าอะไรนะ
อะนะ
เอ้ยเอาของใครดีไอ้เจ๋งกูเชื่อใจมึงนะน้อง
อ้าวดิ
อ่ะ50หมด
คืออะไรวะมันคืออะไร การประมูล
ประมูลไง
การแค่แพงสุดไงแต่มันแต่เราไม่รู้ราคานะเราก็ต้องใช้ดวงกันด้วย
อ๋อ อ๋อ
อืม
เอาดีเพื่อน
อุ้ย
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 เฮ้ย
อุ้ย
เดือดไป
นี่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
ไม่ได้เปิดบล็อกเลย
หน้า
อุ้ย
แหม
ดูไอ้ฟิล์มน้องก้าอีกละมึงดูดิ
เดี๋ยวแม่งสลับอีก
ใส่กั๊กเหรอใส่กั๊กเหรอ
หมดกองไอ้เหี้ยแล้วไม่ไอ้นี่ด้วย
โอ้โหแล้วเราก็มาช่วยมันนะไอ้เหี้ย
กูไม่กด
เจมจะชนะแล้วเหรอเพื่อน
เออเอามาก็ดีเพื่อน หูไม่มีอ่ะ
เหี้ยเปลี่ยนการ์ดได้ไหมวะเปลี่ยนไป
ให้นี้ไปแล้วกัน
ตอนนี้ไป หมายแม่
โดนแดกที่โดน
เหี้ยเสี
หมายแม่
แดก
ยฟิล์มเหมาเลย
ที่เราโดนแดกอ่ะเหี้ยเฮ้ยมัน
เหี้ยไพ่เยอะขนาดนั้นดิ
เอ้ย เอ้ยเสียครับเสียขอดูเลยเสีย
สลับ เฮ้ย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 
ขอดูหน่อย
โอ้โห
ไอ้เจ๊
เฮ้ยโดนขโมยไป
ขอดูหน่อยเสีย
โอ้ย
ขอ
เหี้ย
อุ้ยมาอีกแล้ว
อุ้ยประมูลเหรอประมูลไอ้เหี้ยมาดูใบไหนดีวะ
กูให้นี้เลย
อะดิ ไม่มีกักมูลเลยเอ้ยไอ้เหี้ยเสียกู อุ้ย
โดนเสียเล่นเหี้ยโดนเสียหลอก
ไอ้เหี้ย เสียฟิล์มโอ้ ไอ้เหี้ย
โดนเสีย
อะไร
คุยพอเสียพอเสียคืนไปเสีย
ขอเงิน
โดนเสียเล่นนี่
เหี้ยเสียเล่นกู โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห
อุ้ย โอ้ยเจ๋งเอาอีกแล้ว
ไอ้เขาจังไรวะ
ได้ไพ่เสีย
เหี้ยอุ้ยเสียเบาเสียเหี้ยเสียจั่วอะไรขนาดนั้นเสียเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหเสียกู
ยี่เป็นการจั่ว20ใบเลยเพื่อน
ถึงตึงอ่ะ
โอ้ โห
เสียงเขาขยันเพิ่มจำนวนไพ่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยไม่มีเลขเจ็ดเลยสัตว์
อุ้ย
เบสไพ่น้อยไปอ่ะ
โอ้ใบน้อยไปเหรอเพื่อน โอ้โห
จริงกูว่าเพจเวทไพ่น้อยไปเอ้ยไว้เจกว่าดีกว่า
โอ้โห
ไม่รับไม่รับ
เอา แต่กูว่าไม่เอาอ่ะ
โอ้ยเจ๋งรวยแล้วอุ้ย
อุ้ยเบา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 ตานี้ไป
อุ้ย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 
หน้าหี
ทอยเบียร์หมด
เฮ้ยทำไมไม่ใช่อะไรไง
โอ้ยเฮียเฮียเอ้ยเฮียเอ้ย
อุ้ยเขียวอะ ได้ได้ได้
เกลียดว่ะสับไพ่
ขอเลยนะเพื่อน
เอาไปเถอะเพื่อนไม่มีส้นตีนอะไรเลย อืม เปิดเปิดเปิด
มาเลยเว้ย
โอ้โหหมายึดแม่
เฮีย
ไอ้หมายึดแม่
กูให้บาทเดียวพอ
ไอ้หมายึดแม่
เอ้ย เสียเขาจะประมูลกับกู
กูได้ของดีกลับมาเว้ย
ใช่
เอาแค่นี้ไปไม่ให้เยอะ
โอ้โห ตัดกันทุกคนเลยว่ะ
อย่าตึงจับ ปากมึงไม่ต้อง
โอ้โหหน้าหีจริง
เบสขอคืนนะเพื่อน
โอ้โห
<laughs> รับเต็มเลย
ไม่ เหี้ยเด็กเสีย เด็กเสีย เป็นแม่เด็กเสียเหี้ย
มันคือเด็กอาเซียอุด
เหี้ยเสียกูจะดองมึงอีกแล้วมั้งน่ะ
เหี้ยเสียแม่งรับทำใบเหรอ
อืม
มึงดูมันดิเอามันไม่ทันแล้วน่ะ
โอ้โห
เหี้ยแม่งรับทำไพ่เหี้ย
เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
อืม โอ้ย
นี่
official แล้วไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โหโอ้โห
กูแย่งลงเลยไง อย่าเพิ่งจบเพื่อนอย่าเพิ่ง
เรียบ
โอ้ยอะไรเนี่ย
จบ อย่าเพิ่งจบ
อะไรเนี่ย
โอ้โหเว้ยแล้ว
โอ้เกินหมวก
คือบวกอะไรกันเยอะแยะวะ ไปมึงกันไป
เสียฟิล์มรับทำไพ่
โอ้โห เจ๋งไม่ให้มันเพิ่มอีกทำไมเพื่อน ไอ้กูขอไพ่น้อยๆแล้วกันนะเอาไปเถอะ
เหี้ย โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวกูเอาคืน
ขอด้วยดิ
โอ้โห
กูขอ
โอ้โห
โอ้
มีคนแย่งอันนี้
ไอ้เหี้ย
ได้อีก
กูขอ
เฮ้ยไม่แยก
เฮ้ย
ไพ่เสียเหรอไอ้เหี้ยเสียเอาแล้วไอ้สัส
เอาเสี่ยวแล้ว
เต็มตีน
เฮียเสีย
เหี้ย กู
แม่งรับทำไพ่เฮีย
อยาก กูอยากได้เลขศูนย์
ไม่ทำให้คนอื่นอะดิ
มีกายเจ๋งน้อยแล้วไม่ได้หรอก
โคตรเสียพอแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห ให้มันน้อยๆสักอันเถอะ
เหี้ยเสีย
เย้ย
แม่งทำไพ่จัด
ไอ้เหี้ย โอ้ยจะเสียพอแล้ววะ
ไม่พอหรอกเดี๋ยวจั่วเพิ่มอีกอะ นั่นไงเราไปช่วยด้วย
ขอเลยขอเลย ขอคืนขอคืน
โอเค
มันไม่ได้แล้วเหรอไอ้เจ๋งไม่ได้แล้วเหรอ
ขอคืนขอคืนที่จะเสียคืนไปเว้ย มันเอาอีกแล้ว
เสีย
มันเอานั่นไงมันเอาอีกแล้ว
ทำไพ่
โอ้โหไอ้เหี้ยมีแต่อะไรกลาง
มา มาประมูลอีกแล้วอ่ะ
กู
ๆเจอสูตรดอลลาร์กูหน่อยวะ
ขออนุญาตนะ
ศูนย์ดอลลาร์
<laughs>
<laughs>
ศูนย์ดอลลาร์
ชนะได้การบวก5เนี่ยถ้าประมูลอ่ะ
ไปเสียไปเว้ย ช่วยเสียโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาแล้วเสีย เสียมาแล้วอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
ไอ้หน้าหี
ไอเบส ไอเบสไอเบสกูไม่มีเบส
หน้าหี
สลับไพ่ไม่จบสักทีนะ
เออเหมือนมันจะไม่จบเลยนะ
มันมีคนรับทำไพ่ไงเฮีย
เหี้ยเสียแกไม่ทำไป
เฮียสลับปุ๊บไปกันเพิ่มมาเรื่อย
เหี้ย โอ้โหเหี้ยนี่ตัดกู
อืม เสียเห็นไอ้คนบนว่าเสีย ขอเลยขอเลยขอเลย
เอ้ยเอาดี
ๆเอาไปเถอะ
โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้กูขอคืนก็ได้เพื่อน
นี่อะเสียกูมาแล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห
ไอ้กูขอไพ่กู
เดี๋ยวไม่จ่าย
เหี้ยไอ้เหี้ย
คืนนะเพื่อน
โอ้การใครเนี่ยตอนแรกเนี่ยยังโคตรแย่เลย
กายได้เก่งไง
อุ้ยมันบวกอะไรให้กูเยอะแยะเนี่ย
เชี่ยไอ้ทำไพ่
เอาแล้วเสียไม่เริ่มจ่วยแล้ว
<laughs> จากไรสัตว์
ขออนุญาตประมูล เอ้า ไม่ก็เสียแกทำอีกแล้วอ่ะ
ว้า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 
เอา 4 บาทไปอ่ะ4 บาทพอ มันโดนเสียกินเวสดู
เสียแดกเหี้ย
อะไรนะเจ้ามือเก่า
บล็อกเสียแม่งเลยเฮียเอ้ยไม่ได้อีกโอ้ แต่บล็อกได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย กูรับเนี่ย
แค่ในเกมก็กลับมาเป็นปกติละ
ไม่มีใครมีไพ่น้อยแล้วเฮีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งทำให้ไม่จบไปเฮีย
เสียเหี้ยได้นอนไหมเนี่ยเสีย
กูบอกเสียแกเลิกดิ
ยังไม่จบสักทีเลยเอ้ยดูมันจั่วดิเอาอีกแล้ว
เสียฟรีไอ้ฟรีไปเหี้ย พอแล้วเพื่อน พอแล้วเว้ย
กูต้องบล็อกเสียแล้ววะช่วงเนี้ย
อุ้ยมันไงมันทูล่า
ไปเสียไปต้องเล่นละพอพอพอ
อุ้ย
เหี้ยรู้กูสับอันนี้นะไปมา
เอาเจ๋งมาเร็วมาเร็วมาเลย ขอเล่นหน่อยแล้วกันนะเนี้ย
โอ้โหน่าหี
<laughs> เสียพอแล้วเสียเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้นอนให้เสีย
ก็เลยละกัน
เสียจั่วเพิ่มอีกอะ
ไอ้เหี้ยเสียลุยแล้วชิบหายแล้ว
เสียลุยแล้วเสียแม่งลุย
โอ้โห
เหี้ยแล้ว
แล้ว
มันแหลกอะไอ้เหี้ย29ใบอะ ที่กูหยิบการดไม่ได้
เสียเบาๆเสีย มานี่ดิมานี่ดิ
เฮ้ยเสียสลับการ์ดเลยเอาแล้วเสียเพิ่มไพ่มะเนี่ย
โอ้ตีเหี้ย
โอ้โหเจ็บ
เอาแล้วเอาแล้วเรียบร้อยเจ๋งโดนแล้วเรียบร้อยไม่จบแน่วันนี้
เหี้ยเสียเหลี่ยม
เสียแม่งเหลี่ยมจริงไอ้เหี้ย
นี่กูลงไม่ได้เลยโอ้
โอ้โห
<laughs> กูแบน โอ้โหอุ้ย
จัดไปบวก 11 ไงจัดไปบวก 11
โห รับเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยเสียกู
เฮียจะชนะเฮ้ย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 
เฮ้ยเสียชนะหน้ามันสีม่วงอะน่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเสียเอาจริง
โอ้ย
เฮ้ยแล้วแบนกูทำไมเนี่ย
แล้วแบนทำไมอ่ะเรียบร้อย
ไอ้บีแบนกูทำไมเนี่ย
ไอ้เบสเร็ว
บี
เบสทำเสียชนะเลยเบส
กูได้คลิปลง YouTube เลยเว้ย
ไอ้เหี้ยจะเสียกู
ไอ้เหี้ยเบสไม่ช่วยเรียบร้อยเลย
จบเลยจบเลยงี้
เหี้ย
เย้
เสียแม่งทำไฟเหี้ยทำไฟโคตรตึงอ่ะ
มีแบบ โหมด พีโดเนทว่ะลองเล่นวะ